การเทรดของเราเนี่ยตอนเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในลู่แล้วนะ
อืม
มันไม่ได้อยู่ในตามแผนแล้วนะ มันผิดแผนไปหมดเลย เพราะเราเริ่มเราเริ่มโลภ โดยที่เป็นการโลภที่เราอะมองเข้าข้างตัวเอง
อืม
confirm กับตัวเองว่าแบบเนี้ยใช่แบบเนี้ยถูก
อืม
แต่มันคือพฤติกรรมที่ไม่ถูก
แล้วการเทรดแบบไร้อารมณ์อ่ะ มันคือสิ่งที่เทรดเดอร์ควรจะเป็นหรือเปล่า
ถ้าหากว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราเทรดแบบไร้อารมณ์อะผลลัพธ์เราอะก็จะไร้ประสิทธิภาพ
อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการทอล์กกะเต้ยนะคะ เช่นเคยทุกวันจันทร์แบบนี้เวลาบ่ายสองครึ่งนะคะ แล้วก็โค้ชแวมรับหน้าที่ดำเนินรายการนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหัวข้อของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตนะคะ เทรดเดอร์หลายๆคนเนี่ยน่าจะต้องเคยเคยประสบพบเจอก็คือการที่เราเนี่ยมีอารมณ์ เออ มีอารมณ์เกิดขึ้นตอนที่เทรดอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากที่จะฝึกการรู้เท่าทันอารมณ์ แล้วก็แก้ไขเวลาที่เรามีอารมณ์อะไรต่างๆขึ้นมาตอนที่เราเทรดเนี่ย ห้ามพลาดไลฟ์นี้เลยนะคะ แน่นอนว่าคนที่จะต้องมา เขาเรียกว่าอะไรเดียมาแบบให้คำปรึกษาเหรอ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์นะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอาจารย์เต้ยของเรานั่นเอง เย้สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ
เออ <laughs>
ค่ะ
เป็นไงคะอาจารย์วันนี้
สดชื่น
สดชื่น เพราะว่าทองขึ้น
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> บายทองซื้อมาตลอดทางเลยนะคะแล้วก็
ตลอดทางเลย
เหมือนเดิมนะ บอกแล้วว่าได้เจอ all time high อีกแน่ เมื่อเช้าเพิ่งวิเคราะห์ แล้วก็บอกกับนักเรียนว่าวันนี้ก็อาจจะเห็น
อืม
all time high อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าโมเมนตัมเนี่ย
โอ้โห ยังไม่ทัน ค่ะ
มันยังบ่งบอกว่าไปต่อไปได้อีก
ไปต่ออืมอืม
ไปได้อีกนะคะ และ สามพัน น่าจะมาถึงเร็วๆนี้อ่ะ ตอนแรกก็มีคนถามว่าอาจารย์ภายในสามเดือนเนี่ยจะเจอไหม
โอ้โห
สามพัน ตอบว่า
อืม
ไม่น่านะ
<laughs>
แต่พอเช้าวันนี้ต้องคิดใหม่แล้วนะคะว่าไม่แน่นะ
ไม่แน่นะ <laughs> เปลี่ยนจากไม่น่าเป็นไม่แน่แล้วนะคะ
เออใช่ใช่
เรียกได้ว่าขึ้นขึ้นตลอดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ โมเมนตัมดีมาก แล้วก็โมเมนตัมบ่งบอกของการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย
อืม อืม ใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้หัวข้อที่น่าสนใจเลยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการการเท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเทรด
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเป็นแหละ บางทีแบบเรารู้แล้วนะ ว่าเราไม่ควรที่จะแบบอารมณ์เสีย หรือเราไม่ควรที่จะมีอารมณ์ลบตอนที่เราเทรด แต่บางทีเราวางแผนไปอย่างดีแล้ว โอ้โห แผนนี้คือแบบ
อืม
อ่ะ อย่าง อย่างยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็ได้ สมมุติว่า โอเค ขอ sell ทองแล้วกัน แล้วแบบ
อืม
คุยกับเตงจบแล้วนะคะ ว่าจะ sell แหละ มีเทคนิครองรับ อืม ยกตัวอย่าง แต่พอถึงเวลา พอมันไม่ไปเป็นตามแผนอย่างนี้
อือฮึ
บางคนก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้แบบไม่เกิดอารมณ์โกรธ ไม่เกิดอารมณ์เสียใจอะไรได้
อืม
อันเนี้ยค่ะ อาจารย์เต้ยเคยเป็นไหม แล้ว แล้วแก้มันยังไง อืม
เคยเป็นเนาะ เคยเป็น
ค่ะ
เอ่อ ใน สมมุติว่าเมื่อกี้ ถ้า ถ้าย้อนไปเป็นคนเก่านะ
ค่ะ
เซลล์ทองเมื่อกี้
อืม อืม
แล้ว มันย่อมา แล้วมันก็เนี่ยเราเราเห็นแล้วมันย่อมาห้าห้าร้อยจุดอย่างเงี้ยใช่ไหมย่อมาห้าร้อยจุดแล้วเอ่อเมื่อกี้เราวาง
ค่ะ
เอส แอล ไว้ที่พันจุดเนาะแต่มันย่อมาห้าร้อยจุดอ่ะมันก็ยังแบบไม่ไม่เป็นไปตามแผนของเราใช่ไหมแล้วก็ราคาปรับตัวขึ้นอีกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเป็นคนเก่าอ่ะตอนที่ราคาปรับตัวขึ้นอีกอ่ะก็จะ sell เพิ่ม
อื
ก็จะ sell เพิ่มคือทั้งนั้นที่ไม้แรกเนี่ยเราอะเอ่อวางวางแผนไว้แล้วแล้วก็
ม วางแผน
money management คือเต็มละ
ค่ะ อืม
คือเราเทรดห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยก็สามารถเราเราจะแบบวาง money management แล้วก็เทรดไปละพอมันขึ้นอีกอะเราก็จะคือเราติด bias ว่ามันจะต้องลง
อา
มันขึ้นใช่ไหมเราก็จะ sell เพิ่มถ้ามันขึ้นอีกเราก็จะ
ค่ะ
sell เพิ่มอีกเพราะเรามองมุมเดียวว่ามันมันจะต้องลง
อืม อืม
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เรามองเห็นต้องมองว่าจิตจิตเราอะมันมองเห็นว่ามันเป็นโอกาสในการทำกำไรที่
อืม
อาจจะแบบเริ่มโลภแล้วที่รู้สึกว่าถ้ามันลงนะถ้ามันลงนะคือฉันจะได้ราคาที่ดีที่สุด
อา แล้วก็อาจจะลงไกล
ไม้บน แล้วก็ใช่แล้วก็ลงแล้วอาจจะแบบกำไรเยอะหรือบางทีอาจจะมองว่าฉันได้ราคาที่ดีสุดคือแบบยิ่งขึ้นยิ่ง
อา
sell sell เรื่อยๆพอมันลงแล้วแบบปิดเซตไม้ล่างให้หมดเลยเหลือแค่ไม้บน
อา ค่ะ
อย่างเงี้ยก็คือมองว่ามีโอกาสที่จะทำให้ตัวเองอ่ะเอ่อปิดไม้ที่ที่เข้าก่อนหน้านั้นเราทำให้ได้กำไรไม้ไม้ข้างบนที่แบบอาจจะมีโอกาสในการทำกำไรได้มากขึ้นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะมันก็คือแบบเป็นเรื่องของความโลภที่เราอะทำแบบเนี้ยเคยทำได้
อืม
มันเคยทำได้ไง
อาจจะเคยมีครั้งบางครั้งที่มันได้
มันเคย ใช่มันเคยทำได้ทีเนี้ยมันก็ติดนิมันก็แบบเฮ้ยพอเคยทำได้ใช่ไหมตอนที่ทำได้มันรู้สึกแบบชนะมันรู้สึกแบบเฮ้ยได้ว่ะมัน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 อารมณ์เหมือนกับว่าเราทำถูกอะ
ค่ะ อา ก็คือ confirm ไปเลยว่า
ใช่
ถูกแล้ว
เราทำถูกอะใช่ทีนี้พอมันแบบมาในสถานการณ์เดิมเราก็ทำเหมือนเดิมเลยแต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันไม่ได้ชนะ
<chuckles>
มันก็ลากขึ้นไปเรื่อยๆเลยลากขึ้นไปเรื่อยๆจนแบบเราก็ลากเลื่อน
อืม
เอส แอล หนีเรื่อยๆลากขึ้นไปอีกเลื่อน
<chuckles>
เอส แอล หนีอีกขึ้นไปอีกหนีอีกจนสุดท้ายอะตึงแล้วพอร์ตอะตึงแล้วไม่ไหวแล้วคือ
ค่ะ <chuckles>
เมื่อไหร่จะลงอะไรอย่างเงี้ย
Margin Call <chuckles> ค่ะ
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะเมื่อไหร่จะลงวะ
อืม
ลากขึ้นไปอีกไม่ไหวว่ะเริ่มตัดเริ่มตัดเริ่มตัดแล้วมันก็เริ่มย่อโอ้ยใจเริ่มชื้นพอเริ่มย่อเสร็จปุ๊บเป็นไงก็ก็ไม่ทำอะไรกับไอ้ไม้ที่ที่มันติดลบน้อยลง
ค่ะ
เทรนเนาะ strong trend มากๆอ่ะ
อืม
มันย่อแบบ
ย่อนิดเดียวอา
นิดเดียวอ่ะ ก็ไปต่อเวลามันไปทีบางทีแบบกระชากฟุบเดียว
ค่ะ อืม
แบบล้างพอร์ตอย่างเงี้ยเจอแบบเนี้ยบ่อยมาก
ค่ะ อืม
อันนั้นก็คือเราเจอแบบเนี้ยบ่อยมากจนสุดท้ายเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการผลลัพธ์เนี้ย
อืม
อืมเป็นแบบเนี้ยเคยเป็น
ค่ะ
แล้วก็คิดไม่ได้แล้วก็เติมเงินมาก็ยังมีนิสัยเดิมเติมเงินมาก็ยังมีนิสัยเดิมเพราะว่าเราไป
อืม
confirm สิ่งที่หนึ่งครั้งอ่ะเราเคยทำได้
อา
แล้วมันเคยแบบเคยได้ตังค์อ่ะมันเคยแบบพอร์ตมันอยู่ดีพอร์ตโตมาสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อา
เหมือนกับเราไป confirm ว่าเนี่ยใช่แล้วแบบเนี้ยมันเคยได้เงินไงจนทำให้เราอ่ะไม่ได้มองเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการเทรดของเราเนี่ยตอนเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในลู่แล้วนะ
ค่ะ อืม
มันไม่ได้อยู่ในตามแผนแล้วนะ มันผิดแผนไปหมดเลยเพราะเราเริ่มเราเริ่มโลภโดยที่เป็นการโลภที่เราอะมองเข้าข้างตัวเองไม่ได้ถูกเขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ในเอ่อเทคนิค
อืม อืม เทคนิค ค่ะ
ใช่ไม่ได้อยู่ในการตัดสินใจแรก ที่เราควรจะเป็น
อืม
แล้วมันก็จะเริ่มเละเริ่มพังไปเรื่อยๆเลยอันนี้คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้น
อืม
ทีเนี้ยวิธีแก้ตอนนั้นคือแก้ยังไง
ค่ะ
ก็คือตัดสินใจก่อนว่าเราจะไม่เอาผลลัพธ์นั้น
อืม
อืมเราจะไม่เอาผลลัพธ์นั้นทำยังไง
ค่ะ
อะไรที่แบบทำให้เรามีผลลัพธ์นั้นเราเกิดแบบนั้นขึ้นได้ยังไง ก็ไปเจอว่าเออเราอะ confirm กับตัวเองว่าแบบเนี้ยใช่แบบเนี้ยถูก
อืม
แต่มันคือพฤติกรรมที่ไม่ถูก
อืม
แล้วเราอะไป confirm แต่แรกว่าแบบเนี้ยใช่เพราะเคยได้ไงแล้วก็เลยทำอีกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละค่ะก็ไปแก้ตรงนั้นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตรงชุดเนี้ย ที่เราเทรดแบบเนี้ย ที่มันกำไรอะมันฟลุกนะเราต้องยอมรับว่ามันฟลุกนะ
อืม
มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องตั้งแต่แรกแล้วมันฟลุก
ค่ะ
ที่เราปิดรวบได้หมดแล้วทำกำไรได้อะเราต้องยอมรับตรงนั้นก่อนว่าฟลุกมันไม่ใช่ฝีมือเลย
ค่ะ
เข้าใจใช่ไหม
อ่าเข้าใจ
ใช่แต่ไอหลังจากนั้นอะคือมันไม่ได้แล้วไง
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่ามันใช่อะมันต้องทำซ้ำได้
ทำซ้ำได้โอ้ขี่แพงขี่แพงนะคะ
ใช่ อืมประมาณนั้นก็คือกลับไปยอมรับในจุดที่เรา ผิดพลาดอืม
โอ้โห ทุกคนจดให้ดีเลยนะ keyword ที่เมื่อกี้มันได้ยินคืออันดับแรกนะคะก็คือเราต้องรู้ก่อนแหละว่าเรามีมีผลลัพธ์ที่มันที่เราไม่ต้องการอะถ้าเรามีผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการอะอันดับแรกเลยเราก็ต้องตัดสินใจก่อนว่าจะไม่เอาแล้ว
อืม อืม อือหือ
ผลลัพธ์นี้นะคะพอเราตัดสินใจไม่ไม่เอาแล้วก็ต้องยอมรับก่อนว่าพฤติกรรมอะไรล่ะที่ทำให้เราอะได้ผลลัพธ์นี้อย่างของกรณีตัวอย่างของอาจารย์เต้ยในอดีตเนาะก็คือการที่แบบ
อืม ค่ะ
อาจจะเคยฟลุกได้
อือหือ
ได้แบบเปิดไม้เปิดแล้วเปิดอีกนะคะแล้วสุดท้ายอุ้ยมันลงมาเยอะลงมาไกลแต่อันนั้นอ่ะมันไม่ใช่เกิดจากเทคนิคจริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมันไม่ได้ทำซ้ำได้ keyword เลยนะถ้ามันใช่มันจะต้องทำซ้ำได้
อืม
นะคะแต่ถ้าแบบนานๆเกิดทีแล้วมันทำให้ผลลัพธ์มันเสียหายมากกว่าที่มันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยแปลว่าไม่ใช่นะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ก็ให้เรายอมรับซะก็คือตัดสินใจเสร็จแล้วก็ยอมรับ
อืม
แล้วก็เลิกเลิกพฤติกรรมที่มันทำให้เกิดผลลัพธ์นั้น
จริงๆแบบเรื่องเนี้ย
ค่ะ
พูดตรงๆเลยว่า ยากเหมือนกันในการแก้เพราะถ้าเราแบบไม่ไม่รู้เครื่องมือว่าเครื่องมือในการที่เราจะแก้จะปรับตรงนั้นน่ะมันต้องคิดยังไงต้องมีเครื่องมือแบบไหนอ่ะค่อนข้างใช้เวลาแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราควรจะมีโค้ช
อืม ค่ะ
ในการแบบช่วยเราตรงจุดนั้นด้วยเพราะว่า
อ่า
ย้อนไปตอนนั้นน่ะส่วนตัวตัวเองเนาะก็มีโค้ชเหมือนกันเออเรามีโค้ชเหมือนกันก็เลยทำให้เราอ่ะสามารถที่จะปรับหรือแก้ตรงจุดนั้นได้
อืมอ๋อ
ณวันนั้น
อืมเพราะเพราะถ้าปรับเองก็จะต้องใช้เวลามากๆใช่ไหมคะ
ใช้เวลา ใช่ใช้เวลาใช่เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงเป็นช่วงเวลาที่เรียนที่ที่เคยแชร์ให้ฟังว่าเรียนกับ เอ่อชาวต่างชาติอะที่โอนเงินให้เขาหมื่นเหรียญอะค่าค่าเรียนค่าเรียนใช่ไหมคะแล้วก็เราก็เสียเยอะเพราะเราแบบติดไบแอดอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เออเราก็ถามเขาเหมือนกันว่าตอนนี้เราติดเรื่องเนี้ยแก้ยังไงคิดแบบไหนซึ่งเขาก็แชร์
อืม อืม
ให้เราฟังว่าเขาเคยเป็นเหมือนกันแล้วเขาคิดยังไงเขาแก้ยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ
นั่นแหละเราก็คือได้การสะท้อนจากโค้ชของเรา
อ่
อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบแก้ได้ตรงนั้น
อืม
แต่มันไม่ใช่ว่าพอรู้วันนี้ปุ๊บทำได้เลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเราได้เครื่องมือมา เรารู้ว่าเอ้ยอันเนี้ยมันทำแบบเนี้ยแล้วมันจะทำให้เราได้สิ่งนี้นะ
ค่ะ
สิ่งที่ยากที่สุดเลยคือเราต่อสู้กับจิตใจตัวเองยังไง
อืม
เออมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ มันไม่ใช่ว่าวันนี้ได้เครื่องมือมาปุ๊บเหมือนอารมณ์แบบได้ยามากินยาปุ๊บหาย ไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะ
มันจะต้องเหมือนกับว่าเหมือนเป็นโรคติดต่ออะที่เวลาเราติดเชื้อไวรัสอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาบอกว่าต้องกินยาให้ครบโดสนะ
เหมือนยาฆ่าเชื้อ
ใช่กินยาให้ครบโดสนะ
อา
ถ้ากินยาครบโดสแบบเนี้ยแล้วอ่ะตามวันแบบเนี้ยนะ อาการที่คุณเป็นอ่ะ มันจะหายขาดเลย
อืม
ใช่มันต้องทำแบบนั้นอะไรเงี้ยอ๋อจริงๆในเรื่องเนี้ย
อา
เรื่องเนี้ยที่กำลังแชร์อยู่อ่ะก็จะมีสอนอยู่ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาด้วย
อืม
ใช่ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาที่ที่จะเป็นเรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับ เอ็น แอล พี นี่แหละ ก็คือเป็นพวกเครื่องมือต้องบอกกันว่ามันชื่อชื่อชื่ออันเนี้ยชื่อเอ่อสัมมนาเนี้ยนะเป็นสัมมนาออนไลน์จริงๆแล้วทุกคนอ่ะสามารถเข้าได้หมดเพราะทุกคนมีบัญชีของ
นี่
เอ็กซ์ ที บี อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็เทรดอยู่แล้วด้วย
เอ็กซ์ ทีบีใช่ไหมคะ
แล้วก็หลายๆคนช่วงที่ผ่านมามีหลายๆคนแบบเติมเงินเข้าพอร์ตเพื่อเข้าไปเทรดกับกับเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็
พวกเทรดสดอยู่แล้วค่ะ
ใช่ก็ใช้คุณสมบัตินะคะในการเทรดของเราเนี่ยมาเข้าสัมมนานี้ได้เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องการจะถ่ายทอดให้กับพวกเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งแล้วกันที่ต้องการจะให้พวกเราอะค่ะเป็นเทรดเดอร์หนึ่งใน
อืม
สามพัน คนที่สามารถเทรดทำกำไรเดือนละแสนได้เนาะก็เป็นหัวข้อที่สำคัญก็คือปลดล็อกศักยภาพเทรดเดอร์ด้วย เอ็น แอล พี ซึ่งต้องอธิบายให้พวกเราเข้าใจก่อนว่า เอ็น แอล พี ที่พูดถึงอ่ะมันคือเครื่องมือ
อืม
เครื่องมือที่บอกนี่แหละมันเหมือนตัวยานี่แหละเป็นเครื่องมือที่เราได้เครื่องมือมาแล้วมันช่วยเราอะในการปลดล็อกเรื่องนั้นแต่ละคนน่ะมีปัญหาไม่เหมือนกันแต่ละคนมีปัญหาไม่เหมือนกันแล้วก็ครั้งนี้นะคะได้ก็เชิญน้องโอปอมาด้วยเพราะว่าโอปอเนี่ยเป็น
อืม ค่ะ
master เอ็น แอล พี เหมือนกันนะคือคือต้องมีโอกาสได้แบบได้ได้ไปเจอกับน้องอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราช่วงเนี้ยคือเวลาเจอกันอะตอนเนี้ยคือต้องบอกว่าคุยกันทุกวันเลยคุยกันทุกวันนะคะแล้วก็เป็น
อืม
master คือจริงๆอะที่ Bravo เรามี master หลายคนแล้วก็หลายๆคนน่ะอาจจะเคยเรียนกับโค้ชโอ๊ตแล้วเคยเรียนกับโค้ชทอนแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม master ของเราอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็เคยเรียนกับเต้ยแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอยากจะให้เห็นเวอร์ชันของโอปอเพราะว่าโอปอเนี่ยเป็น
ค่ะ โค้ชทอนอืม
master แต่ทีเนี้ยเขาอินเรื่องของจิตวิญญาณมากเขาก็จะแบบลงลึกเรื่องของแบบ
อืม
เข้าใจจิตใจของของตัวเองอะมากๆเลยแล้วก็จะมาแชร์ให้กับทุกคนได้เห็นได้ว่าจิตใจของเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไงบวกกับการใช้เครื่องมือ เอ็น แอล พี ถ้าหากว่าใครแบบเคยติดตามโอปออยู่อะจะรู้ว่าเขาอินเรื่องจิตวิญญาณมากๆ
อา อาจจะอยากให้อาจารย์เต้ยขยายความนิดนึง เอ็น แอล พี คืออะไร บางคนอาจจะยังไม่ไม่รู้จัก
มันเป็นเรื่องของแบบการทำงานของระบบสื่อประสาทอะทีเนี้ย
ค่ะ
เวลาที่ประสาทสมองของเรามันทำงานอะ
ค่ะ
คือ เรายังไม่เข้าใจเลยว่ามันทำงานยังไง
อืม
เราไม่เข้าใจเลยแล้วแล้วจิตใจเราทำงานยังไง แล้วไอ้สมองกับจิตใจมันทำงานร่วมกันเนี่ย
อืม
คือมันเป็นอะไรที่เข้าใจยากมาก เพราะทุกวันเนี้ยเราแบบอย่างแบบบางทียังไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าเฮ้ยทำไมถึงมีพฤติกรรมอย่างนี้วะ
ใช่
ทำไมถึงคิดอย่างนี้อ่ะทำไมถึงอยู่ดีๆมีอารมณ์แบบนี้ขึ้นมาได้อ่ะพวกเราทุกคนก็เช่นกันนั่นแหละค่ะมันคือเรื่องนี้แหละที่ทำให้เราอะไปเข้าใจการทำงานของของเราของสมองของเรา
เออ ใช่ใช่ อ่าของสมองว่าที่แบบเราคิดอะไรอืม
ใช่แล้วมันส่งผลต่อจิตเรายังไงใช่แล้วมันส่งผลต่อการทำงานเอ่อที่เราอยู่ในปัจจุบันยังไง
อืม
มันส่งผลให้เราแบบเป็นคนคิดลบคิดบวกยังไง
อ่า
แล้วการที่เราแบบเป็นคนที่อยู่ในฝั่งของเอ่อ performance ที่เป็นแบบด้านด้านบวกอะ เราจะต้องไปจัดการหรือว่ามีเครื่องมืออะไรที่ทำให้เราอะสามารถที่จะเติบโต
อืม
ได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งซึ่งวันนี้ก็จะถ่ายทอดเรื่องนี้ให้กับพวกเราทุกคนด้วย หรือบางอย่างเคยแชร์ให้ แชร์หลายๆสัมมนาแล้วแหละนะคะมันจะมีเหตุการณ์ที่
อืม
เราอะ พอติดลบ
ค่ะ
พอติดลบแล้วเราอะไม่สามารถที่จะวางปล่อยวางมันได้เลย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตอนนั้นอะเทรด ตอนนั้นยังเทรดแบบเอ่ออัตราแลกเปลี่ยนอยู่เนาะ คือเทรดตัวยูโร ยู เอส ดี อะไรเงี้ย
อ่า
แล้ว เรามีความเชื่อว่ายูโรอะคือเขาจะปรับตัวขึ้น ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาเขามีอะไรหลายๆอย่างเนาะตอนนั้น แล้วเราก็เข้าเทรดของ time frame ใหญ่อะเทรนมันก็เป็นขาขึ้นอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เข้าเทรดอยู่เราก็บวกอยู่ค่ะเราก็บวกอยู่แล้วบวกแบบมามาค่อนข้างเยอะละเป็นพันจุดแต่แต่เราก็ไม่ปิดเพราะเรามีมุมมองว่าเฮ้ยฉันเทรดแบบตามรายใหญ่ฉันเทรดแบบจะถือขึ้นไปเลยกราฟ
ค่ะ ค่ะ
day คือแบบขึ้นทำ new high แน่ๆมันก็ย่อกลับมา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 จนแบบทำ
อืม
new low อะ แล้วเราก็ติดลบอยู่
อืม
แล้วเราก็แบบ รับไม่ได้อะ
ค่ะ
เพราะเราเพราะเราติด bias ว่ามันต้องขึ้นรับไม่ได้แล้วมันมันมันติดลบใช่ไหมเราเอา เอส แอล ออกแล้วเรามีความเชื่อว่าเฮ้ยมีแนวรับตรงนี้น่าจะเด้งนะลงไปถึงแนวรับหลุดอีกเฮ้ยมี demand ตรงนี้น่าจะเด้งลงไปถึง demand หลุดอีกแบบ
อืม
แล้วเราอะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม ก่อนนอน ดูอะ เมื่อไหร่ <laughs> มึงจะบวกเมื่อไหร่จะกลับมาเมื่อไหร่จะขึ้น
เมื่อไหร่จะเขียวเงี้ย
แล้วสิ่งที่เราเห็นคืออะไรคะเราเห็นพอร์ตแดงก่อนนอน
อืม
สะดุ้งตื่นกลางดึกแดงๆอยู่คือ ดูอ่ะเปิดเปิดเปิดมือถือมาเห็นไอ้ตัวเลขแดงๆพอร์ตแดงอ่ะ
อืม
นับนับครั้งไม่ได้ สิบยี่สิบรอบไม่รู้แต่คือรู้เลยว่าทั้งวัน connect อีภาพแบบพอร์ตแดงเนี้ยตลอดอ่ะก่อนนอนก็แบบหลอนอ่ะ
เห็นแต่ภาพนี้ค่ะ
หลอนขึ้นมาแบบเฮ้ยพอร์ตแดงอยู่เลยตื่นเช้ามาเปิดมาเฮ้ยติดลบน้อยลงไหมหรือบวกยัง แดง แล้วอยู่อย่างเงี้ยทุกคนเชื่อไหมเป็นช่วงเวลาแบบสองประมาณสองเดือนอ่ะ
อืม
สิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เต้ไม่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะกำลังได้รับผลกระทบคือสุดท้ายอ่ะอีพอร์ตเนี้ยมันมันมันตายแบบว่ามันระเบิดไปเลยนะคือมันขาดทุนไปเลย
ค่ะ
แต่สิ่งที่เป็นผลกระทบก็คือแบบ เติมเงินเข้าพอร์ตอะ แบบมือสั่นเลยนะ คือ กลัวการเติมเงินแล้วภาพที่เห็นก็คือแบบยังไม่ทันเติมเงินเลย
อ๋อแต่ภาพแดงมาแล้ว
พอร์ตแดงมาแล้ว
<chuckles>
แล้วแล้วสุดท้ายพอเติมเงินได้ พอจะกดเทรดเนี่ย กดเทรดไม่ได้เลย เพราะว่า
อืม
เห็นภาพยังไม่ทันเทรดเลย สีแดงแม่งมาแล้ว คือเป็นโรคแบบเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งคือบอกกับตัวเองว่าเป็นโรคจิตแน่ๆเลยตอนนี้คือ
<chuckles>
คือแบบหลอนอะ
เหมือนหลอนเนาะเหมือนหลอน
แล้วเชื่อไหมว่าแม้กระทั่งว่าแบบเราอะไม่ได้เทรดเลย ไม่ได้มีไม้ไม่ได้เทรดเลย
ค่ะ
แล้วแบบคืนนั้นหลับ สะดุ้งตื่นหลอนว่าแบบตัวเองแบบติดลบแบบ สองสามแสนเหรียญอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เกิดอะไรขึ้นแล้วแล้วเป็นอย่างนั้นอะทุกคืนเลย หลับฝันก็ฝันว่าพอติดลบ
อืม
เป็นอย่างเงี้ยทุกวันช่วงนั้นอะก็เลยแบบ ไม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองเนาะแล้วก็
ค่ะ
แย่มากๆในช่วงนั้นนะแล้วก็เลยเป็นช่วงที่เคยแชร์ให้ฟังว่าก็หยุดเทรดไปเลย คือหยุดเลยแบบไม่ทำอะไรเลยอะแบบ
อืม
อาทิตย์หนึ่ง ซึ่งเป็นอาทิตย์หนึ่งที่แบบกลับมาฮิวตัวเองแบบเยอะมาก
อื
กลับมาฮิวตัวเองเยอะมาก
ม
กลับมาแก้ตัวเองเยอะมากนะคะ แล้วก็ โชคดีที่เราอะมีเอ่อคนที่เขาเข้าใจเรื่องเนี้ย เรื่อง เอ็น แอล พี อะเราปรึกษาแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุย
อ่า
นะปรึกษาแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยก็เลยทำให้แบบสิ่งเนี้ย อยู่ดีๆแบบหายไปเลย
หายไปโอ้โอเค
ใช่ ประมาณนั้น
โอ้ต้องขอบคุณสำหรับประสบการณ์ของอาจารย์เต้ยนะใครที่กำลังมีอาการอย่างนี้อยู่นะคะแบบมีไม้เทรดแล้วกระสับกระส่ายนอนไม่หลับดูมือถือทั้งวันดูคอมทั้งวันนะคะก็อาจจะต้องได้รับการรักษาโดย
อืม อืม อืม
เอ็น แอลพี <chuckles>
ก็ก็คือเป็นต้องต้องมองว่าเป็นการบำบัดค่ะเป็นการบำบัดที่เราบำบัดตัวเองบำบัดตัวเองได้
อืม
ถ้าเรามีเครื่องมืออย่างที่บอกแล้วว่าพอเราได้เครื่องมือมา
อืม
มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยได้ไปปุ๊บ
ค่ะ
ใช้ปั๊บวันนี้หาย อย่างที่บอกว่ามันคือโรคเรื้อรัง
อืม
หรืออาจจะเป็นแบบติดเชื้อไวรัสอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเนี่ยหมอบอกว่าเนี่ยเนี่ยโรคเนี้ยคุณต้องกินยาเนี้ยให้ครบโดสนะต่อเนื่อง
อืม ต่อเนื่อง อืม
กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ว่าไป มันมีอยู่นึกออกไหมคะก็อยู่ที่ว่าอาการของเราเป็นยังไงแล้วอะไรที่เราต้องทำมันอย่างต่อเนื่อง
แต่ถ้าแบบทำได้เนาะแล้วหายแล้วมันหายขาดเลยนะเหมือน
หายขาดเลยใช่อย่างเมื่อวานอ่ะดีใจมากเพราะว่าเมื่อวานมีมี
เนาะ ค่ะ
private coaching นะเป็น on site
ค่ะ
แล้วนักเรียน private ก็ก็มาเรียน ใช่ไหมคะ แล้วก็ โรค โรคที่ว่าเนี่ยแหละไอ เทรดแล้วบางทีมันไม่เป็นไปตามแผนนะบางทีแบบขาดทุนบางที over lot บางที
ค่ะ
overtrade บางทีแบบผิดแผนบางที หลายๆอย่างอะค่ะที่เป็นอะคือเมื่อวานดีใจมากที่ ไม่เป็นแล้วอะ
ว้า
ไม่เป็นแล้วแล้วคือแบบแล้วแล้วเหมือนกับว่าพานักเรียนแบบก้าวข้ามอาการนี้ไปได้
ว อืมอืม
แล้วก็สิ่งที่ตอนนี้อยู่ก็คืออยู่ในแดนบวกที่พอร์ตเติบโตละ
ว้าว
คือแบบดีใจมากแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาคือเราก็ใช้เครื่องมือของ เอ็น แอล พี นี่แหละแบบ
อื
ในการสอดแทรกการสอนกับนักเรียน
ม
private เช่นเดียวกัน
โอ้ฉะนั้นนะคะอันนี้คือทุกคนห้ามพลาดเลยเนาะใครที่กำลังที่แบบ
ใช่ อืม ก็จะถ่ายทอดให้อยู่ในวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ด้วย
ใช่ก็เราก็จะมีเครื่องมือที่เอาไว้ใช้รักษาตัวเองได้เลยนะคะอ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็คืออันเนี้ยคือเหมือนกับว่าถ้าถ้าใครเอ่อติดปัญหาแล้วกันอันเนี้ยมันเหมือนกับเป็นของขวัญที่ทุกคนสามารถมอบให้ตัวเองได้แล้วก็อันเนี้ยเต้ไม่ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะเพียงแค่ทุกคนทำคุณสมบัติเข้ามาเรียนแล้วก็อันเนี้ยอย่างที่บอกว่าตั้งใจที่จะถ่ายทอดแล้วก็สอนไว้คุยกันกับโอปอว่าเนี่ยเอ่อปีนี้ทั้งปีเนี่ยเป้าหมายของเราคือโอปอก็ร่วมกับ
อืม
mission นี้ด้วยนะ mission ที่เราอ่ะจะสร้างสังคมเทรดเดอร์
ค่ะ
สามพัน คนน้องโอปอก็แบบเฮ้ยพี่ผมเอาด้วยก็เลยทำให้โอปออ่ะต้องมาช่วยกันแบบถ่ายทอดความรู้ที่เราอ่ะสามารถเทรดทำกำไรได้ให้กับทุกคนโดยการทำสัมมนาเนี้ยก็แบบเออเราไม่ไม่คิดเงินเนาะแค่ทุกคนแบบใครอยากเรียนจริงๆทำคุณสมบัติเข้ามาเรียนเพื่อจะปลดล็อกตัวเองแล้วก็ให้เป็นแบบเราที่สามารถที่จะเทรดอย่างยั่งยืนได้เพราะเราต้องการที่จะสร้างเทรดเดอร์ที่สามารถเทรดเดือนละแสนได้อย่างต่อเนื่องซึ่งเครื่องมือพวกเนี้ยก็สำคัญเช่นเดียวกัน
อืม โหวันนี้เข้มข้นมากนะคะ เดี๋ยวถามอาจารย์เต้ยเพิ่มเติมละกันเนาะ เมื่อกี้ก็คือเรารู้แล้วแหละวิธีการที่อาจารย์เต้ยเนี่ยเคยเคยเท่าทันอารมณ์เนาะ จัดการกับอารมณ์ตัวเอง
ค่ะ
ทีนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เรากำลังเทรดด้วยอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล
อืม
คือบางคนอาจจะยังไม่สามารถที่จะเท่าทันตัวเองได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเรามีวิธีที่จะแบบเช็คสัญญาณหรืออะไรแบบตัวเองไหมว่าเนี่ยอย่างของอาจารย์เต้ยเนี่ยอาจจะรู้แล้ว ถ้าฉันกำลังเลื่อน เอส แอล เนี่ย แปลว่าฉันอะใช้อารมณ์แล้วแหละ ฉันไม่ได้ใช้เหตุผลแหละ เพราะว่าตอนแรกที่เราวางแผนเทรดเนี่ย
อืม
เราอาจจะรู้แล้วว่าเราวาง เอส แอล ไว้ตรงนี้ แต่ถ้าฉันกำลังเลื่อน เอส แอล เนี่ย แปลว่าฉันกำลังใช้อารมณ์แล้วนะ
อืม
อืม ทีนี้อาจารย์เต้ยมีวิธีเช็คตัวเองให้กับพี่ๆที่กำลังดูอยู่ไหมคะว่า เนี่ย ฉันกำลังใช้อารมณ์นะ ไม่ได้ใช้เหตุผล อืม ว่าแบบมีสัญญาณอะไรไหมที่จะบ่งบอกว่า เออ เนี่ย ใช้อารมณ์อยู่นะ ตอนที่เทรด
ถ้าสมมติว่าเรากำลังเทรดอยู่ใช่ไหมเราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้เรากำลังใช้อารมณ์อยู่
ค่ะ ใช่
ก็คือให้เรารู้เท่าทันตัวเองก่อนเท่าทันตัวเองไหมว่าตอนนี้กำลังใช้อารมณ์อยู่เพราะบางทีอ่ะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราอ่ะใช้อารมณ์อยู่เราจะรู้ก็ต่อเมื่อผลลัพธ์มันออกมาแล้ว
ใช่ อืม
แล้วเราเริ่มรู้สึกแบบหัวร้อนเริ่มรู้สึกแบบ
อ่าค่ะ
หงุดหงิดเริ่มรู้สึกแบบไม่พึงพอใจกับกับผลลัพธ์ถ้าหากว่าเราอ่ะเอ่อมีความรู้สึกที่ตอนเนี้ยเรากังวลเราเครียด
ค่ะ
เรากลัว
อืม
มีความรู้สึกที่แบบกังวลเครียดกลัว
ที่มันไม่ดีเนาะ ค่ะ
ใช่แล้วเรารู้เลยว่าตอนเนี้ยพลังงานเราอะไม่ได้บวกอยู่อะ
อืมอืม
นั่นแหละค่ะคือสัญญาณที่บอกว่ากำลังใช้อารมณ์อยู่
นี่คือกำลังใช้อารมณ์ อา
ง่ายมากเลย จับให้ทัน
อ่า ทุกคนลองกลับไปสังเกตตัวเอง คือบางคนอาจจะแบบไม่ ไม่เคย ไม่เคยสังเกตตรงนี้เนาะ
ใช่
อาจจะมารู้ตอนที่ผลมันออกแล้ว แต่เราลองดูดีๆว่า
อืม
อ่ะ สมมุติเราวางแผนเทรดไว้แล้ว ติดไม้แล้ว
อืม อืม
ลองเช็คหน่อยว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยเครียดอยู่หรือเปล่า บางคนอาจจะแบบคิ้วขมวดเลย หรือบางคนอาจจะแบบใจสั่น
อืม
ใจเต้นแรง มือ มือเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมคะ ลองเช็คดูว่าถ้าเรามีอาการแบบนี้อยู่
อืม
แบบรู้สึกกระสับกระส่ายไม่ได้แบบรู้สึกนิ่งอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็แปลว่าคุณกำลังใช้อารมณ์อยู่นั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ พอรู้เสร็จปุ๊บก็ไปดูว่าเอ้ยคิดอะไรจุดเริ่มต้นเรากำลังคิดอะไรคิดอะไรอยู่มันถึงแบบมีอารมณ์แบบนี้ขึ้นมาเนาะซึ่งใครเรียนวันที่ยี่สิบหกกุมภานี้นะคะก็จะมีเครื่องมือเหล่านี้แหละที่จะให้ทุกคนได้แบบได้ได้ปลดตัวเองทีนี้จะพูดถึงอีกนิดนึงเครื่องมือที่สำคัญที่ทุกคนจะได้รับก็คือเหมือนกับว่า
อืม ได้เลย ค่ะ
มันเป็น มันเหมือนกับว่า เอ๊ะทำไมถึงแบบยังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ล่ะทำไมถึงยังทำแบบนี้อยู่ล่ะทำไมถึงแบบ over lot อยู่ล่ะทำไมถึง
อืม อืม
จัดหนักอยู่ อะไรอย่างเงี้ย อะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้ว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้เราอะบาดเจ็บ มีโอกาสที่จะทำให้เราเสียนะ เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ฮะ
อื
เรารู้สึกว่าเรามีผลประโยชน์จากการที่ทำพฤติกรรมแบบเนี้ย
ม อ่าโอ้ย
เนี่ยแหละ คุณจะเห็นตัวเองชัดมากว่า มีแบบนี้ด้วยเหรอวะ ซึ่งวันนี้จะไม่พูดถึงฮะ
อือ
จะพูดถึงวันที่หกกุมภาพันธ์
อ่า ทุกคนถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเฮ้ยเราไปมีผลประโยชน์อะไรกับพฤติกรรมแบบนี้ได้ยังไง
อืม อืม
เราจะเช็คยังไงเราจะแก้ไขยังไงต้องติดตามวันที่ยี่สิบหก
ใช่ ใช่ เพราะอาการที่แบบเสพติดหนักที่สุดคือเรื่องนี้นี่เลย
นะคะ
แล้วก็จะไปแก้กัน
ว้า
ค่ะ
Second Gain ใช่ไหมแม่
ใช่
ว้าวเนี่ยอยากเรียนเรื่องนี้แหละนะคะค่ะใครอยากรู้ต้องติดตามกันเนาะอ่ะทีนี้โอ้โหด้วยเวลานะอาจจะมาถึงคำถามสุดท้ายแล้ว
อืม อืม
นะคะแล้วอย่างนี้ถ้าเราพูดถึงการควบคุมอารมณ์ค่ะขอถามจันเต้ยแล้วว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่า แล้วการเทรดแบบไร้อารมณ์อ่ะมันคือสิ่งที่เทรดเดอร์ควรจะเป็นหรือเปล่ามันคือเป้าหมายของเราหรือเปล่าอ่า
ไม่ ไม่
ค่ะ
ไม่ค่ะ เรา เราเป็นคน
ต้องเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า
เราเป็นคนนะเราไม่ใช่หุ่นยนต์เนาะเราเราจะเทรดแบบไร้อารมณ์
เออ
จะบอกเฮ้ยเราต้องเทรดแบบไร้อารมณ์ทำไมไม่ใช่ เอ ไอ เทรดล่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่อ่ะเราเราเทรด
อืม
ด้วยด้วยด้วยอารมณ์ปกตินี่แหละค่ะไม่มีคำว่าไร้อารมณ์
อืม ค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าหากว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราเทรดแบบไร้อารมณ์อ่ะ ผลลัพธ์เราอ่ะ ก็จะไร้ประสิทธิภาพ
อุ้ย
เราเราจะมีผลลัพธ์ที่ไร้ประสิทธิภาพเลยนะดังนั้นเนี่ยการเทรดนะอย่างของเต้ยเนี่ยทุกๆครั้งที่เทรดเนี่ยเต้ยมี
ค่ะ อืม
อารมณ์สอดแทรกในการเทรดตลอด
อืม
นะคะซึ่งเราจะรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในอารมณ์ไหนนะเราต้องแบบเอ้ยอารมณ์เราต้องแบบอยู่ในอารมณ์ที่ดีอารมณ์เราตอนนี้อยู่ในอารมณ์ที่แบบมีระดับโฟกัสที่เข้มข้นมากๆคือเราต้องรู้ว่าไม่มีทางที่เราจะเทรดแบบไร้อารมณ์ถ้าไร้อารมณ์ก็อย่างที่บอกว่าผลลัพธ์ก็ไร้ประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะ อืม อืม นี่โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเป็นคีย์แพงอีกอันหนึ่งนะคะหลายๆคนได้ยินแบบบางทีอาจจะคิดว่าเฮ้ยอารมณ์มันมันไม่ดีนะต้องกำจัดหรือเปล่าต้องไร้อารมณ์ต้องเห็นแบบเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม อืม เราเป็นมนุษย์อะไม่มีทางหรอกที่เราจะไร้อารมณ์
เออ ใช่ไหมสุดท้าย
ต่อให้เฉยๆอยู่ก็มีอารมณ์อยู่
ใช่ไหมถึงอารมณ์เฉยมันก็มีอารมณ์ซ่อนอยู่ใช่ไหมคะเออถ้าใครอยากรู้ต้องเรียน
ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
แอ แอล พี เนาะ <laughs> เออฉะนั้นก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับทุกคนที่แบบเป็นเทรดเดอร์แล้วกำลัง
อื ม ค่ะ
เนี่ยกำลังเรียนรู้ในการควบคุมอารมณ์หรือในการทำอารมณ์ให้มันเหมาะสมอยู่กับการเทรด
ค่ะ อือหือ
ฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้แล้วกันนะคะวันที่ ยี่สิบหก นี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเจอกันนะคะอันนี้เป็นสัมมนาจริงๆ
ค่ะ
เป็นสัมมนาฟรีด้วยซ้ำแค่ทำคุณสมบัติเท่านั้นเองนะคะ
ใช่เนื้อหาเข้มข้นมาก
แต่เนื้อหาเนี่ยเกินเกินไปมาก
ก็ยังดูว่า
เกินไปมาก
สามชั่วโมงนี่จบไหมเนี่ย
ในในภาพโปรโมท
เดี๋ยวต้องไปตัดเนื้อหาอีกเดี๋ยวต้องไปตัดแบบทำให้เนื้อหามันแบบกระชับมากขึ้น
ในภาพบอกสองชั่วโมงด้วยซ้ำซึ่งไม่น่าไม่น่าทัน
จริงๆไม่ทัน
นะคะก็
สามคิดว่าเกินแน่นอน
เกินตลอด เนาะเนื้อหาเข้มข้นแล้วโค้ชโอปอก็
เผื่อมาสามแล้วกันนะ
เก่งมากในเรื่องนี้ด้วย
ใช
ใช่ไหม่คะก็นะถ้าใคร ใครที่สนใจก็รีบติดต่อแอดมินนะ
เออ
คะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ละกันเนาะโหวันนี้เรียกได้ว่า เข้มๆเลยนะคะ คมๆด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์เต้ยมากๆนะคะ
อืม
ที่มาให้ความรู้กับเรา แล้วก็นี่ใครที่ยังอยู่ในในเทรดสด สิบสี่ วัน แล้วก็ Telegram นะคะ คืนนี้รอบค่ำเดี๋ยวไปเจอกันเนาะ
อ่ะเดี๋ยวรอบค่ำเต้ยนำเทรดนะ
ใช
เออใครอ่ยากเจอแบบสไตล์แบบนำเทรดของเต้ยเป็นยังไงค่ำนี้เจอกัน
เออ นะคะ บอกเลยว่าถ้าอาจารย์เต้ยนำเทรดโดยเฉพาะเทรดสั้นเนี่ย คุณไม่ทันได้มีอารมณ์หรอกค่ะ คุณกดไปแล้ว
คิดไม่ทัน
<laughs> คิดไม่ทัน คุณไม่ทันได้แบบมีอารมณ์อะไร คุณกดอย่างเดียวนะคะ
คิดไม่ทันนะเตรียมพอร์ตให้พร้อมก็พอแล้วหนึ่งทุ่มเจอกัน
เออ ถ้า เอ็ม เอ็ม ให้พร้อมนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันหนึ่งทุ่ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับทอล์กกะเต้ยก็เจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำ พร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดรเยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น